ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวยเนาะ เราให้ดูก่อน
นี่วันนี้ดูนะครับ
เนี่ย
เมื่อวานก็มาปัก วันนี้ก็มาเก็บกับน้องต้อม นี่
ซ้ายเลยลุง
ดูฮะ
ดูคันนะ
โอ้โหดู น้องต้อมทำอะไร <laughs> โผล่มาอีกแล้วตัวไซ นี่น่าจะมีไซส์
น่าจะมีไซส์นะ
น่าจะมีไซส์
ปลาอะไรเอ้าลุงว่า
นี่
ปลาอะไร
น่าจะเป็นปลากดเปล่า เอ้ยดึงอย่างนี้ปลาขาวเนี่ยปลาขาวเนี่ยดึงอย่างเงี้ยดุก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  ดุกดุกดุก
หน่อยขอดูหน่อย
ดุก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 ดูมือถูถ่ายด้วยมือเดียวด้วยนะครับท่านผู้ชม
เอาผมจะเอาขึ้นมือเดียวให้ดูนะ
ไหน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
มานะ
ดำไหม
นี่
ดำไหม หัก
นี่
โอ้ยสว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 ย
ขาว ขาวใหญ่ด้วย
สวยสวยครับนี่ โอ้สวยสวยสวย สวยสวยสวย
นี่ไง ขึ้นมือเดียวให้ดูด้วย
อันนี้ขึ้นมือเดียวเดินไม่จับด้วย
ไม่สับด้วย
<laughs> มือก็ถ่ายครับท่านผู้ชม
นี่
นั่นไง
เนี่ย มือเดียวให้ดูด้วยเนี่ย
มือเดียวด้วยนะครับนี่
ไอ้ยา โอ้
แต้มแรกมาแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ลูก
ก็ประมาณสัก6 7ได้ผอมเนาะ
พร้อม
สงสัยตัวผู้มั้งไงนี่
แต่ว่าใหญ่นะ
เอาละครับแต้มแรกมาแล้วแหมมือเดียวด้วยโอ้โหนี่เซียนต้อมนะครับ
มือเดียวด้วยอ่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมอย่าหาทำอย่างนี้บ่อยเขา
ใจจะวาย
<laughs> ไม่ใช่หรอก
เสียดาย ปลาตัวนึงเป็นพันอะ
ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม
ปลาเอง
ไอ้ไม้ลวกมันจะหักบาดมือ
อุ้ยหักโป๊ะเราทิ้งเลยนี่
<laughs> นี่
อาจจะมืดหน่อยนะครับ
สวยครับสวยครับสวยครับเอาละเดี๋ยวเราแต้มแรกนะครับดูแต้มต่อไปนะครับท่านผู้ชม เจออีกแล้วครับท่านผู้ชมนู่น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 เห็นครับเห็นปุ๊บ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  ดู ดู นู่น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 ไปกดเห็นนู่น เห็นนู่น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เป็นไงเป็นไง ต้อง มานาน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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าท่านผู้ชมเห็นไหมเล่า เห็นไหมเล่า ฮึบ ปึ๊บขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้น
มาก็หายมาก็หาย
<laughs> ถ้ามันหล่นตมไปแล้วหาเต็มนะครับท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> สองแต้ม
หาตึบ โอ้มันไม่หลุดง่ายหรอก
สองแต้มสองแต้ม สองแต้มสองแต้มนะใส่สวยประมาณ
กลางทำไมเนี่ย เดี๋ยว
แถวครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม ฝีมือน้องต้อมยกนะครับ
ฝีมือฝีมือ สำหรับผมไม่ต้องใช้ศัพท์ นอกจากถ้าไม่เกิน20 โลนะ
นี่ เอาแล้วแต้มที่สองนะครับ
สองมาแล้ว
เดี๋ยวรอดูตัวต่อไป นี่ยังมีตัวนะครับท่านผู้ชม <laughs> นึกว่าไม่มีตัวซะแล้วมันแอบหินวิ่งปรากฏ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 ดูดูดูปรากฏปรากฏดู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 ขาลุงน้อยเนี่ย ว้าว นั่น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 เห็นไหมครับท่านผู้ชม
ไอ
คราวนี้ถ่ายให้เห็นเลยบางท่านบอกว่าโอ้โหไม่เห็นปลาเลย
เนี่ยเห็นจะๆเลย
เห็นจากคราวนี้เห็นจะๆเลยนี่ยกขึ้นอย่างเดียวเลยครับไม่มีการทะคอยักษ์
นะ ไม่มี มากับผมไม่ต้อง
<laughs>
แต่ขอไม่ต้อง
ไม่ไงบอกแล้ว
ขอไม่ต้องเอามา2 แต้มแล้ว
<laughs> สามแต้ม
แจ๋ว
นี่
3เนาะ
ถามเนี่ย
แถวนี้ยังพอมีตัวหนาอยู่
ใช่ โอเค
เล็กๆไม่
นี่
มันก็เล็กอยู่
แต่มา อยากใส่อย่างนี้ก็ยังดี
ใช่
ไปตัวต่อไปนะครับ
ดูแขนไปก่อน
นะครับ ตอนนี้กำลังโค้งโค้ง เว้ยมีไส้มีไส้มีไส้ กระชากใหญ่ครับ กระชากใหญ่กระชากใหญ่
ไม่รู้ว่าตรงนี้ต้องเกี่ยวก่อน อันตราย
เห็นไหม
ไม่รู้ว่าตรง
ดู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  เขาแย่รูครับ ถ้าลุงน้อยดำม้ำไปแล้ว ดับเมา นั่นไงเห็น เห็นนั่นเห็นนั่น เห็นแล้ว เดี๋ยว สงสัยจะจับปากนะครับท่านผู้ชม ปากขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะ มันก็หัก นึกว่าปลาชะโดนะ เห็นได้มันไม่ใช่
นั่นนั่นขึ้นขาวมานี่แล้ว
เอา
แต่ยังไม่ได้จับปลานะครับ
ออกมานี่ก่อน เดี๋ยวผ่านต่ออีก นะ
นั่น นี่ครับแต้มที่4นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ไซส์สวยครับไซส์สวยไซส์สวยนี่
สวยเนี่ย
ไปทางโน้นแล้วไปทางโน้นแล้วนู่นลอยป้อเลยนะครับท่านผู้ชมขันหักไปเลย <laughs> สวยครับสวยครับ สวยครับ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วย
เกือบ10อ่ะ
ใช่ใช่ ดู
ปล่อยหย่อนปุ๊บหลุดปั๊บ
หาตึงอ่ะ
โอ้โหดูไซส์ แจ๋วเลยนะลุง
ไก่เขียงไก่เขียงโอ้โหยกหน่อยยกหน่อยโอ้โหยกโชว์เลยโอ้โห วันนี้เจอโอ้ยนี่เดี๋ยวดูต้อมยกดีกว่า ไก่สิบไก่สิบ
ใกล้10นะ
นี่ไก่สิบไก่สิบโอ้ยสวยว่าเจ๋วเจ๋ว
ดูคุณผู้ชม4 แต้มแล้วลุง
ใหญ่ครับ ใส่4แต้มแล้ว
นี่สิมันต้องหมายอย่างนี้สิเอ้ย
เอ้ ยมันเนี่ยน้อยนะเนี่ย
มันต้องหมายอย่างนี้สิ หมายสวย
หมายสวย
ปลาตัวสวย
อ้าวดูเดี๋ยวเราไปดูแต้มที่5นะครับ
เอาไปฝั่งนี้
ขึ้นเลยนะครับถ้าจะชมเขาเรียกไผ่ บ๊อบเด็ก นั่น
นั่นน่ะ
ว่านาอย่างนี้
ฟองไหม
ฟอง ไผ่มันขึ้นได้ไงเห็นนะ
เดี๋ยว
ไอโดแล้ว
แต่พันเยอะมากเลยเนี่ย
มีดก็ไม่มีมา
มีดก็ไม่ได้มีมา เข้าซะแล้ว ปลาขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวหลุด เกี่ยวทิศเดียว โดด เข้าไป
โดดเข้าไป
เนี่ยก็ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ มีดไม่มีไง
ไม่มีมา
จะใช้เวลาหน่อยนะ ลุ้นกันไป ลุ้นแล้วปลาหลุด
เห็นจิ้มปลาหลุดไอ โดจุ้มจิ้มจุ่ม
ได้แล้วให้ตะลุงไหม ตัวนึงละ
ได้แล้วจะลง โอ้โห วันนั้นเอ๊ะเขาทำกินไม่น่าอร่อยวะ เขาต้มส้มไหม ต้มส้มใส่ผักกาด อร่อย
บางตัวมันก็อร่อยนะ
แล้วเรากินบางวันไม่อร่อยบางวัน
เพราะว่าเหมือนที่ ไปอุดิตอ่ะ อร่อยนะ ที่ เราได้จากที่โลกไปแล้วไปต้มตัวหนึ่ง
มีดก็ไม่ได้มานะครับ
มีดก็ไม่มี
ดูกันยาวๆไปเลย ชะโดตัวหนึ่ง เทพปชโด
ไม่รู้อะไรหรอกลุ้นหลุด เอาขึ้นไม่ได้อะ
ระวังมือนะ
ก็เหนียวซะจริงๆนะ ติดเชือกเก่าเขาอีก
เอาที่ตัดเล็บมา
ไม่ใช่หมี
เนี่ยไม่ขาด เนี่ยที่ตัดเล็บไปขึ้นเลย ตัดเอ็นขาดเอาเลย เข้าใหม่ สั่งมาแล้ว
เชือกเก่า
ตัดเอ็นเลยดิ แล้วหลุดแหละ ไอโด ลายบงบง
ตัวไม่ใหญ่
ปรื๊ดนี่
ตัวหนึ่งแล้ว
ตัวหนึ่ง นั่นนี่ เอาโอเค ครับเมื่อคืนนี้ น้องต้อมจะสู้ลุงน้อยได้ยังไงนี่นี่นี่ดูตัวนี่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 ไม่อยากจะบอกครับนี่ใช้เหยื่อนี่นี่นี่ครับตัวสวยครับนี่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยปลากดเหลืองไซส์สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตกประมาณสัก3 ชั่วโมงได้อะ ง่วงนอนลุงน้อยก็กลับมานอน ดูที่ว่าน้องต้อมจะสู้ได้ไหมนี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยเหยื่อลุงน้อยเนี่ยครับแล้วก็มาคืนลงเบ็ดใหญ่ก็ได้4 ตัว น้องเก็บน้องต้อมเก็บ ลุงน้อยพายให้นั่งเก็บอย่างเดียวเลยดู10 โลท่านผู้ชมนี่10 โลเห็นไหม10 โลครับตัวนี้ นะครับนี่10 โลโอเค ครับปลาขาว5 โลพวกนี้3 โลกับ4 โล นะครับตอนนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับเพื่อจะได้ดูปลาตัวใหญ่ๆอย่างนี้ต่อไปกับน้องต้อมด้วย ในช่องของต้อมนะครับประมาณหากินกันอย่างนี้ทุกคน2 คน บางทีลุงน้อยไปปักก่อนน้องต้อมมาทีหลัง มาต่อให้ลุงน้อยต่อให้ ครับสำหรับวันนี้ลุงน้อยก็จะกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอภาพนิ่งหน่อยตัว